เอ๊ะ
มาเลย
เราเดินทางมาถึงแล้วมึงอย่าลืมที่เราซ้อมกันมานะมึงชื่อ องค์ราชบุตรภานุวัฒน์
ภานุวัฒน์
กูราชดามหาดเล็ก
เข้า ไม่จับได้ใช่ไหม
ไม่จับจับไม่ได้หรอกมึงก็ทำแบบเนียนๆไง
เอาเอาเอา
ที่ซ้อมกันมานะ
เออ
ทุกคนโปรดทราบทุกคนโปรดทราบ
ภานุวัฒน์
เปิดอย่างนี้ องค์ราชบุตรภานุวัฒน์เสร็จแล้ว
เออ
เสด็จแล้ว
จ้า
มาแล้วกันทลา
จ้ามาแล้วจ้า
โอ๊ย
อะไร
ไงโยกเป็นทศกัณฐ์เลยนะ
เอา
อะไรแวบๆเมื่อกี้
อีหยังก็ อีหยังก็
โอ้ยอย่างก็จะบ้ามาเล่นโขนสดเถอะ
เอาก็ที่ซ้อมมาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่กูให้มึงลำรีบๆแน่ๆฮะ
เอา
มึงไปลำอะไรกิ๊กๆๆยังไม่หนีหรอก
โอ้โหกำลังสง่างามเลย
สง่างามกว่านี้ มึงเข้าไปอย่างนี้เขาจับมึงได้แน่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวกูเข้าไปชิมลางก่อน
แล้วเข้าไม่เห็นไปหมดแล้วนะ
ยังไม่เห็นดี
รอ
เออ
ตายแล้ว
มึงรออยู่ข้างนอก
เอาเอาเอา
ดูกูนะเป็นตัวอย่าง
เอาจะให้รำยังไงก็ทำให้ดูกันแล้วกัน
ดูดู
เดี๋ยวกูดูอยู่ห่างๆเนี่ย
ดูตาด้วยนี่จับตั้งแต่หัวจนตีนเลย
ได้ พระเอกต้องซุปเปอร์
เฮ้
พระเอกซุปเปอร์
พระเอกซุปเปอร์สตาร์
ซุปเปอร์ตีนไก่
รองเท้ากู
ไม่หนักหรอก
นับเข้าไปนั่น
แม่มัวแต่เล่นหน้า
นับเข้าไปนั่น
ไม่มีสาว
นับเข้าไปนั่น สวัสดีเชฟ
เพื่อนมึงหรือไงแล้ว
เพื่อพิติเขา มายืนจ้องคุณนึกว่าครูกายแก้ว
เข้ามาดูลิเกจะไปแซวเข้าไปทั่วเลย
นับเข้าไปนั่น นับ โอ้โหไอ้ห้ามึงนี้
เป็นไง
เจอเจอเฉินหลงด้วย
นะ
เฮ้ย ทหารเรา
เขียนคิ้วดกจนเลยโพกเป็นจีนเนอะ
บอกไปนี่ห้าว สวัสดี
นี่พอถึงตรงนี้ฉันซอย เฮ้ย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 
เฮ้ย
เขาไปไหนแล้ว
สวัสดี
หายไปแล้ว
ทำไมล่ะพ่อหนุ่ม
สวัสดีครับ
ทำไมมาเกินขนาดนี้ล่ะ
มาเร็วไปหน่อย
ทำไมมาเร็วสวัสดี
เป็นใครเนี่ย
เป็นเจ้า
โอ้ยเจ้า
เออ
เสถังมหาราชาจามิ
ลาแล้วเอาไปกินอะไรเนี่ย
คืออะไรมันพูดยังไงอะ
เจ้าเมืองก็จะถวายบังคม
พอไหวบังคม
เออ
อันนี้ แม่
เมีย
เมีย
เออ
สวัสดีครับแหมนั่งบนคนไฟธาตุแตกใช่ไหม
แดดมันร้อน
อ๋อแดดร้อน
เออ
โอ้แล้วเมืองนี้เขาดีเนาะ
ทำไมอ่ะ
เขาเอาพ่อแก่มาตั้งไว้บูชาเลย
เฮ้ย นั่นลูกชายเรา
องค์ราชบุตร
ราชบุตรราชบุตรราชบุตร
ลูกชาย
ลูกชาย
นี่ถามจริงๆที่ตอนเกิดเนี่ยกินลกแม่ออกมาเปล่า
ไม่ได้กินไม่ได้
บ้าอะไรที่เลย
หยอกหยอกครับ
กิน อันนี้ลบ อะ
ลูก
ใครเนี่ย
มหาเล็ก
บ้านเล็ก
ครับ
ชื่ออะไร
รอแป๊บ รัชดา
รัชดาเป็นมหาเล็ก
ได้ ครับผม
ของใคร
ครับ อ๋อภานุวัฒน์
พานุวัฒน์
แกตรง
พระคู่บ้านลูกสาวเรา
อ่า
แสดงว่ามาแล้ว
มาแล้วอยู่หน้าเมือง
จริงไหมเนี่ย
ครับ
เขาเลยอยากเจอเลยรีบไปตามเข้ามา
เอาแล้วคนไหนพระครูมั่นน่ะ
เอาอยากเห็นคู่บ้านเหรอ
คนที่จะแต่งงานน่ะ
นู่นน่ะเห็นไหมมองตามนิ้วเราไปเลย
ว้าว ว้าว วันนี้ส่งใส่ชุดสีตองซะด้วย เขียวอือเลยน่ารักอ่ะ
เฮ้ย มองคนไหนอ่ะ
พระครูมันเป็นทอมเหรอ
ไม่ใช่
ใช่
นี่คนนี้
อ๋อชุดสีเงินสวัสดีครับ
ไม่มองใครก็น่ะ
สีเขียวอะใครอะ
นั่นราชครู
ราชครูเหรอ
เออ
ไว้ตายตายนึกว่าไม่ครัวเมืองนี้ เดี๋ยวเจอกันนะจะออกไปตามเจ้าก่อน
เออไปตามเจ้ามา
แหม ปากแดงเชียว เธอ เฮ้ยกูเข้าไปมาแล้ว
เป็นไง
โอ้โหนั่งกันเต็มร้านเลย
โลคนเยอะไหมลูก
คนเยอะว่าน่ากลัววะ
โอ้โหแล้วเขาจะจับกูได้ไหมเนี่ย
จับไม่ได้หรอกมึงเนียนๆเข้าไว้แล้วมึงก็หลับตานึกถึงบ่อกุ้งมึงจะได้ไม่ประมาท
เอาเอา
เออ
จับไม่ได้แน่นะ
จับไม่ได้หรอกเนียนๆเข้าไว้
อะไรจะมาไม่เห็น พานุวัฒน์เลย
อนุวัฒน์รัชดา
เจ้าคุณทอง ปลอมตัว ใจก็ กลัว กระกล้า
ไม่เข้ามาเลย
กลัวคนรู้ ทั่วปลอมตัวมา เลยแกล้งทำท่าเชชัย พ่อตาเอ๋ย แม่ยายเอ๋ย ว่าผม เป็นใคร ของใคร
สงสัยเขาจะมาไม่กล้าเข้ามา ร้องเรียกลูกเขยซะหน่อยนะ
เฮ้ย
จะอายอะไรนักหนา
ตาแม่ยายอยู่ไหน
อยู่ข้างบน
บนสุดเลยเหรอ
อยู่ไหนกันหนอ พ่ออยากเห็นหน้า แล้วเคย พ่อตา อยู่นี่ มึงร้องยังไงให้ก่อน
บ้าน
ไป
รถไฟไปไหม
ไม่ใช่ รีบมาเถิดมา มาทางนี้
เสียง
พ่อจะ
เรียกกูแล้ว
ไม่หนี ไปไหน มาเลยลูก
แม่ยาย
ที่พูดไทย พ้น ตัว
ใกล้หมดลมแล้ว
ได้ยินเสียง ก็ทูลหัว
เอาแล้ว
สิ่งที่แม่กลัว ก็หา
ตาเริ่มลอยแล้ว
เข้ามาร่วมเรียงเคียงขนาน เจ้าเป็นลูกชาย ของแม่ยาย
เข้ามาเลยลูก
มาลูก
ไป ลำลำ
ราบีราบี
ตั้งท่าดี
ใส่จะขี้อาย
ๆตาตามองตามมึงตามมึงตาเอ๊ะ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 
นับเข้าไปนะ
อันนี้ลูกศิษย์ฉัน
นับ
เฉียบ
นับเข้าไป เฮ้ย
อะไร
โอ้โหแม่มึงเตะตูดกูแล้ววิ่งหนีไวซะด้วยนะ
ไปเตะมึงตอนไหนกูอยู่นี่
เดี๋ยวมึงจะชอบแกล้งกูตลอดเลย
ไปแกล้งมึงตอนไหน
มึงยิ่งไม่มั่นใจอยู่ หนักเนี่ย เห็นไหมนี่กูจับมึงได้
แหม ตีนมึงแน่
ค่ะ
เออ
ตีโค้งเลย
หายรู้จะแหกโค้งซะแล้ว
ใช้ได้ใช่ไหมชอบไหม
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เออเอาไปใช้
เก็บเก็บไป เฮ้ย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 เดี๋ยวเฮ้ย ไม่ถูกไม่ถูกกูกระโดดคอนเมื่อกี้
เออ
มาเลยไอ้ตัวแรกเลย
ในเมื่อเพื่อนเรา